สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อน โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2567 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น เมื่อวันพุธที่ 15 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางรัชนีแสงอิน นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ และนายทิวากรสงวนพวก อินฟลูเอนเซอร์ ผู้แทนภาคสื่อมวลชนจังหวัดลพบุรี ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อน โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2567 1 จังหวัด 1 เมนู เชิดชูอาหารถิ่น ณ โรงแรมเดอะพาลาสโซ กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาววราพันธ์ชัยชนะสิริ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีกล่าวเปิดงาน และนางสาวปรานิสา เดี่ยวพิพิธพร ผู้เชี่ยวชาญด้านเครือข่ายชุมชน เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสรุปผลการดำเนินงานโครงการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่น สู่มรดก ทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2567 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวจากทิวากรสงวนพวก นายกสมาคมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี ติ๋มบัวทอง ข่าวโซเชียลณเดชน์ลพบุรีทีวี 4.0 รายงาน
นะคะโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดทำกิจกรรมคัดเลือกเมนูอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดนะคะโดยสำหรับของเราก็คือจังหวัดลพบุรีภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและก็อัตลักษณ์ความเป็นไทยหรือว่า Thailand Best Local Food รสชาติที่หายไป The Lost Taste นะคะประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้งนี้นะคะในการจัดกิจกรรมได้มีการประชุมให้ความรู้นะคะกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบแล้วก็ในปีนี้นะคะมีสื่อมวลชนนะคะได้เข้าร่วมการประชุมด้วยนะคะในการประชุมครั้งนี้ก็ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะรวบรวมเมนูอาหารถิ่นที่กำลังจะเลือนหายไป แล้วก็ยกระดับพัฒนาสร้างสรรค์ให้เป็นเมนูอาหารที่มีชื่อเสียงของจังหวัด แล้วก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์เผยแพร่องค์ความรู้นะคะ แล้วก็ภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอาหารของประเทศไทยเรานะคะ ตลอดจนนำเมนูอาหารที่ได้รับการสร้างสรรค์จากอาหารพื้นถิ่น พื้นบ้านเพื่อเพิ่มมูลค่า และก็ต่อยอดวัตถุดิบ ที่เป็นสมุนไพรซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมอาหารเพื่อรักษาสุขภาพ ทุกวันนี้นะคะยังได้สามารถสร้างรายได้กับชุมชนนี้ในการที่จะไปออกนำอาหารไปนำเสนอต่างๆ อย่างเช่นงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ แล้วก็งานฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ 212 ปี ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมต้องการที่จะสืบทอดมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมในเรื่องของ อาหารการสร้างกระแสซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ให้เกิดขึ้นในจังหวัดลพบุรีและก็ทั่วประเทศด้วย อันนี้แล้วก็เราเลยได้จัดอบรมกันไปนะคะ เพิ่ง 3 วันนะคะ ระหว่างวันที่ 15 16 17 นะคะ ที่โรงแรมเดอะพาเลโซนะคะ ที่กรุงเทพมหานครนี้นะคะ ก็ได้รับความร่วมมือจากนะคะ วัฒนธรรมทั้งหมด 77 จังหวัดนะคะ ได้เข้ามาร่วมประชุมนะคะ แล้วก็พร้อมทั้งสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ Information ใช่ไหมคะ Information ทั้งหมดนะคะ ก็สามารถตอนนี้มีผู้ติดตามเพจ สิ่งที่สำคัญในการจัดทำอาหารเนี่ย ที่สำคัญคือการประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ การประชาสัมพันธ์นอกจากรสชาติของอาหารแล้วนะคะ แล้วก็อาหารที่ได้มีคุณค่าแล้วก็มีองค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็ได้รับประโยชน์กับร่างกาย และตอนนี้คนจะนิยมอาหารเพื่อสุขภาพแล้ว สิ่งที่สำคัญคือการประชาสัมพันธ์ที่จะเผยแพร่ทำยังไงที่จะเผยแพร่ไปให้สู่เด็กและเยาวชนนะคะ ได้รับรู้ถึงอาหารพื้นถิ่นนะคะ ไม่ไปรับประทานอาหารจากต่างชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการทำนะคะ โดยในให้แต่วัฒนธรรมแต่ละจังหวัดนะคะ ได้สามารถสร้างเครือข่ายนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการร้านค้า และก็ในช่วงต่อไปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประกวดโลโก้นะคะ ของอาหารด้วย แล้วก็จะมีการดำเนินการคัดเลือกในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ตอนนี้ก็โดยหัวหน้าส่วนราชการโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในการดำเนินการคัดเลือก ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี แล้วก็คณะกรรมการในเรื่องของสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ทางงานเกษตรจังหวัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ก็คือสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด อันนี้ก็จะเข้ามามีส่วนในดำเนินการคัดเลือก และก็พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายภาคส่วนนะคะ ในการที่จะดำเนินการคัดเลือก แล้วก็มีทั้งประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดด้วย ที่จะเข้ามาร่วมคัดเลือกนะคะ แล้วก็เพื่อจะสืบสานส่งทอดต่อให้กับลูกหลาน และก็ที่สำคัญคือการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้